สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่อง เทพ พาเที่ยวนะท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้เราอยู่กลางทุ่งนานะท่านผู้ชม เรามาดูเขาหาจิ้งหรีดกันนะท่านผู้ชมเนาะ เราไปดู เขาหาจิ้งหรีดกันเลยนะครับท่านผู้ชม ว่าเขาจะได้จิ้งหรีดกันหรือเปล่านะท่านผู้ชมนะ คอยดูนะท่านผู้ชมนะว่าเขาจะส่องจิ้งหรีดนะท่านผู้ชม เดี๋ยวพาไปดูกันเลยนะท่านผู้ชมนะว่าเขาหาจิ้งหรีดกันได้หรือไม่นะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะท่านผู้ชมนะว่าเขาจะได้ มากได้น้อยนะท่านผู้ชมเนาะ
มานี่ เหยียบเลย
เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะท่านผู้ชม ว่าเขาจะได้ตัวไหน ได้อะไรได้จิ้งหรีดได้อะไรครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยนะท่านผู้ชม ตอนนี้เด็กๆก็กำลังหาจิ้งหรีดอยู่นะครับท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ทุ่มกว่าแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูเขาหาจิ้งหรีดกันเลยนะผู้ชมเนาะ มืดนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะท่านผู้ชม เจอไหม ไหนดูสิ เจอไหม ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะเขาได้จิ้งหรีดแล้วนะท่านผู้ชม ของแบงของแบง จิ้งหรีดจิ้งหรีด ของแบงของแบง ของแบงของแบง
อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่
เห็นไหม
เมื่อกี้อยู่ตรงนี้ ตาม ตาปิด
ของแบงของแบง ของแบง ส่องไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ คืนนี้เข้ามาจับจิ้งหรีดกันนะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมส่องไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ ว่าเขาจะได้จิ้งหรีดกันเยอะหรือเปล่านะท่านผู้ชม แบ่ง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 มานี่
นี่ ได้แล้วได้แล้ว ตัวเล็กนิดเดียว มีลุงยังไม่มาเลยยังไม่เอาขึ้นมา
หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเรานะครับ พบกันบนช่องเทพ พาเที่ยวนะคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้เราคงจะตัดจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมเนาะพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย